มันได้เวลาที่ผมจะต้องมาเปิดสุ่มกาชาแห่งความเกลือให้ท่านผู้ชมดูแล้วล่ะครับย่า เอาละครับผมสวัสดีปีใหม่กันทุกคนด้วยนะครับ วันนี้คุณอยู่กับผม Howdy Channel ในเกม One Punch Man The Strongest เซิร์ฟญี่ปุ่นกันอีกแล้วนะครับผมวันนี้ผมจะมาทำการเปิดสุ่มกาชาหาเจ้ากระบองเหล็กเลยนะครับผมโอ้โหไม่นึกไม่ฝันเหมือนกันเลยนะครับเรียกว่าจะมาเร็วได้ขนาดนี้ครับเจ้ากระบองเหล็กเนี่ย ผมนึกว่าจะเป็นเมทาไนท์มาก่อนซะอีกนะครับและที่สำคัญเลยนะครับผมมันเป็นระบบสุ่มกาชาครับมันไม่ใช่แบบเติม ทุกวันเหมือนเซิร์ฟไทยตอนนี้นะครับผมที่ต้องเติมวันละกี่ บาทอะ35 69 99 บาทหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะครับผมแต่นี่นะครับไม่ต้องไปเติมเลยนะครับแค่คุณดองตั๋วนะฮะ หรือว่าสามารถเติมซื้อได้เลยนะครับตั๋วดำถ้าเกิดเงินหนาๆหน่อยนะ แต่วันนี้นะครับผมจะมาเปิดแบบสายฟรีกันนะครับ วันนี้ผมไม่ได้สมัคร PayPal ไว้นะฮะเลยไม่สามารถเติมได้นะครับผม โอเคแล้วก่อนที่จะไปเริ่มสุ่มนะครับผมขอไปปัดความเกลือจากตั๋วแดงก่อนนะครับผมเดี๋ยวเรามาสุ่มไปพร้อมๆกันเลยนะครับ20ใบแรกไป ครับมาครับเปิดร่างกายแบบไมเคิลเบย์กระโดดไปแล้วชาร์จ ชาร์จชาร์จ ชาร์จพุ่งไปต่อยเลยครับผมตูม มาครับสีเหลืองจะมีไหมครับสีเหลืองโอ้โหสีม่วงเลยฮะ ไม่เป็นไรครับผมบอกไปแล้วว่าแบบปัดความเกลือไปก่อนครับบางทีเราไปเปิดตอนอาจจะได้ก็ได้นะครับผม SSR นะฮะแต่ไม่รู้จะมีตัวอะไรนะครับไปเปิดอีกรอบ นะครับ พุ่งไปแล้วชาร์จชาร์จชาร์จ พุ่งไป ต่อยอีกรอบสีเหลืองขอสีเหลืองหน่อยขอสีเหลืองใหญ่โอ้ โอ้ย ตายแล้วเปิดอย่างนี้มาต้องลุ้นกันพอดีนะครับท่านผู้ชมมาเดี๋ยวเรามาดูว่าตัวละครในตั๋วดำเนี่ยมีตัวอะไรบ้างนะครับผมเริ่มจากกระบองเหล็กเลยนะครับตัวต่อไปจะเป็นโซนิก แล้วก็ กิริกาซุปแล้วก็บุริบุริพิซันเนอร์นะครับแล้วก็ราชาใต้ดินดาร์กชายแทงท็อป แล้วก็จักรพรรดิเด็กนะครับผมแล้วก็วัคซีนแมน หมดแล้วนะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับ ในกาชานี้ผม ไม่อยากได้ตัวไหนเลยนอกจากกระบองเหล็กแค่ตัวเดียวเองนะครับผมมันไม่มีทัศมากิอ่ะถ้ามีทัศมากิก็น่าอยากได้อีกตัวนึงนะครับโอเค เราไปเปิดกันเลยนะครับเริ่มจากสุ่มไปได้ครับ7ใบบางทีคุณอาจจะไม่รู้นะครับว่าเซิร์ฟญี่ปุ่นเนี่ยมันจะมีตาม step นะครับ step แรกเนี่ยจะเป็นแบบ step 1นะครับจะลดไป 30% หรือก็คือลดไปประมาณ3ใบนะครับสามารถเปิดได้7ใบนะครับผมซึ่งผมมี39ใบก็เปิดได้ประมาณ4ครั้งนะครับไปเริ่มจาก7ใบแรกก่อนเลยครับไป มาแล้วมาแล้วมาแล้วแล้ว กระโดดไปชาร์จ ชาร์จมาเตรียมพุ่งไปต่อยตูม มาครับขอสีเหลืองๆหน่อยโอ้โหสีม่วง2อันเลยนะฮะ ไม่ต้องลุ้นนะครับเปิดอย่างนี้ โอ้ยตายได้ไออะไรนะลืมช่างมาเถอะครับไปอีกรอบ ไปครับอีกรอบครับ โดดชาร์จ ด พุ่งไปต่อยตูม มาครับขอสีเหลืองหน่อยสีเหลืองสีม่วงอีกแล้ว นี่ผมจะเกลืออีกแล้วใช่ไหมครับเนี่ย โอ้ยขอตัวละครตัวดำสักตัวหน่อยเถอะจะไม่ให้ผมสักตัวเลยเหรอครับเกมนี้เนี่ย โอ้ยผ่านมาได้ครับหนึ่ง step ว้ายนี่ผมจะต้องซื้อรูปร่างอีกแล้วเหรอครับเนี่ย ไปครับเปิดได้อีก2 ครั้งไป มาครับมาดูไปพร้อมกันเลยนะครับผมจะเกลืออีกหรือไม่ชาร์จ ชาร์จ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 โอ้โหชาร์จนานหน่อยครับผมพุ่งไปต่อยตูม มาครับสีเหลือง โอ้ยสีม่วง2ชิ้นยังได้เปลี่ยนเป็นสีเหลือง2 อันได้ไหมอ่ะโอ้ย ตายแล้ว จะไม่ให้ผมจริงอ่ะจะไม่ให้ผมจริงเหรอ GM เห็นใจผมหน่อยใจใส่ฟรีหน่อยสิครับ ไปรอบสุดท้ายกดชาร์จ ชาร์จชาร์จนานๆนานไปเลยพุ่งไปต่อยตูม สีเหลือง โอ้ย โอ้ยเกลืออีกแล้วครับท่านผู้ชม โอ้ยเติมก็ไม่ได้ด้วย ไม่ได้สมัครพอเพย์ไว้อะ โอ้ยรับของแป๊บ หมดคำพูดครับหมดคำพูด นี่ผมจะต้อง ซื้อรูปร่างตัวละครตัวนำไปงี้ตลอดเลยไหมเนี่ย โอ้สงสัยคงจะต้องเริ่มเก็บดองตั๋วดำเอาตัวที่อยากได้มาแล้วนะครับผมนี่ไงครับผมได้เจ้ากระบองเหล็กมาเดินเล่นแล้วนะครับทุกคน โอ้ยขำแห้งว่ะ นี่ผมจะไม่ได้ตัวดำสักตัวเลยได้ไหมใช่ไหมเนี่ย ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมรอบหน้าผมจะดองตั๋วให้เยอะแล้วมาเปิดให้ท่านผู้ชมดูกันนานๆเลยนะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับและอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ
死んでいる。